เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึง section เลข O-NET เต็มร้อยไม่ต้องคอยใครของ O-NET ม.ปลายนะครับผม โดยพี่ก็จะทำการให้เทคนิคเกี่ยวกับการทำโจทย์ที่เป็นพีทาโกรัสหรือว่ามุมก้มมุมเงยนะครับผม โดยในข้อนี้ก็คือจะเป็นกล้องยืนอยู่บนตึกเหนือจุด A ที่อยู่บนพื้นดิน และตาของกล้องอยู่สูงจากจุด A 90 ฟุต เขามองลงไปยังรถยนต์ที่จอดอยู่ณจุด B บนพื้นดิน โดยมุมที่แนวสายตาทำกับแนวเส้นระดับเป็นมุมก้ม มีขนาด 30 องศา รถยนต์คันนี้จอดอยู่ห่างจากจุด A กี่ฟุต ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาทำการวาดรูปกันก่อนนะครับผม โดยกล้องเนี่ยยืนอยู่บนตึกเหนือจุด A 90 ฟุต 90 ฟุตนะครับผม ก็สมมุติว่านี่เป็นตึก A นะครับผม เป็นตึก แล้วก็มีจุด A อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกล้องก็อยู่ด้านบน นี่ครับกล้องอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นจากระดับของมุมสายตาของกล้องเนี่ย ก็จะเห็นเป็น จะขีดอันนี้เป็นถนนนะครับทางเดิน ตาของกล้องเนี่ยอยู่สูงจาก A 90 ฟุต เพราะฉะนั้น จาก A ขึ้นไปหากล้องเนี่ยก็จะ 90 ครับผม โดยถ้าเกิดว่าจะวัดว่ามุมก้มเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ต้องมีเส้นระดับก่อนครับ ก็คือนี่ครับเป็นแนวเส้นระดับ แล้วกล้องเนี่ยก็คือก้มเป็นมุม 30 องศา นี่เลยครับ 30 องศา โดยจะมองไปยังรถยนต์นะครับผมที่จุด B รถยนต์ ซึ่งในข้อนี้นะครับเขาก็หาตรงๆเลยครับว่ารถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ห่างจากจุด A เนี่ยกี่เมตรครับผม ซึ่งก็เป็นค่า x ครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการหาค่า x ออกมาใช่ไหมครับ โดยอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็ต้องทำการใช้มุม 30 องศาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็น 30 องศาใช่ไหมครับ แล้วแนวเส้นระดับกับแนวพื้นเนี่ยจะขนานกัน ก็แสดงว่าจากคุณสมบัติของเส้นขนานที่ว่ามุมที่ตรงข้ามกันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็น 30 องศาครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คุณสมบัติของ เส้นขนานต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ โดยมุมก้มมุมเงยทุกข้อเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลยครับผม แล้วจากนั้นเขาจะให้เราหา x ออกมาโดยการใช้ตรีโกณมิติครับผม เรารู้มุมที่เป็นมุมข้ามใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการหามุมชิด โดยดูจากมุม 30 องศานะครับ ข้ามก็คือตรงกันข้าม 30 องศาคือมุมนี้ ชิดก็คือมุมที่ก็คือ ด้านของที่อยู่ใกล้ที่สุดที่ไม่ใช่ด้านที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุด เพราะฉะนั้นก็คือเป็นข้ามส่วนชิด ข้ามส่วนชิด ซึ่งน้องๆจะต้องใช้ค่าอะไรครับ ข้ามส่วนชิด ก็คือเป็นค่าแทนใช่ไหมครับ โดยเป็นค่าแทน 30 องศา ซึ่งข้ามเนี่ยก็จะได้ออกมาว่าข้ามคือ 90 เมตร ชิดก็คือ x แทน 30 องศาก็คือ 1 ส่วนรูท3นั่นเองครับผมเราจะต้องทำการท่องค่าของ sin cos tan พวกนี้ให้ดีนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่า x ออกมาโดยการคูณทะแยงนะครับผม คูณทะแยง x กับรูท3ก็จะได้ว่า x คูณ1ก็ได้ 1 ก็จะได้ x เท่ากับ 90 รูท3นั่นเองครับผม จริงๆข้อนี้ก็จบเลยครับ ตอบได้เลยว่า x เนี่ยเท่ากับ 90 รูท3เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแม่นให้ดีนะครับ ถ้าจะทำโจทย์พวกนี้จะต้องแม่นให้ดีว่า ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้เนี่ย ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราจะต้องรู้ว่าถ้ามุมนี้เป็นมุม x แล้วก็ให้ด้านนี้เป็นด้าน A ด้าน B ด้าน C อย่างนี้นะครับ เราต้องรู้เลยครับว่า sin x เนี่ยก็จะต้องเท่ากับข้ามส่วนฉากคำว่าข้ามส่วนฉากเนี่ย ฉากที่ว่าหมายถึงด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองครับ ส่วนข้ามก็คือมุมตรงข้ามของ x ก็คือจะกลายเป็น a ส่วน c ครับผม cos x ก็คือจะเป็นชิด ก็คือมุมที่ชิดกับมุม x ที่ไม่ใช่มุมตรงข้ามมุมฉากก็คือมุม b ครับผม ตรงข้ามมุมฉากคือมุม c เหมือนเดิมก็คือ b ส่วน c tan x ก็คือข้ามส่วนชิด ข้ามส่วนชิด หรือจริงๆเนี่ย tan x ก็คือ sin ส่วน cos นั่นเองครับผม แต่ถ้าเป็นข้ามส่วนชิดก็คือเป็น a ส่วน b เรียบร้อยครับ แล้วทีนี้ก็จะมีมุมที่เป็นส่วนกลับของ sin cos tan พวกนี้นะครับผม ก็คือมุมที่ชื่อว่าถ้าเป็น sin นะครับ มุมตรงข้ามก็คือมุม cosec ครับผม ก็คือเหมือนเป็น 1 ส่วน sin ก็คือตรงข้ามกันเลยครับ จาก sin เนี่ยเป็นข้ามส่วนฉาก มุม cosec ก็คือจะเป็นฉากส่วนข้ามครับผม เพราะการที่เอา1ส่วนไซน์เนี่ยก็คือเหมือนกับเอาเศษกับส่วนเนี่ยสลับกันครับ จะมีมุม sec x ที่เท่ากับตรงข้ามของมุม cos x ครับผมจากชิดส่วนฉากก็คือจะเป็นฉากส่วนชิดนั่นเองครับ ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้ก็เรียกว่าสำคัญมากเลยนะครับผมเพราะว่าได้ใช้กันไปยาวๆเลย แล้วก็มุมที่ตรงข้ามกับมุม tan x ก็คือมุม cot x ครับผมซึ่ง tan x เนี่ยข้ามส่วนชิด cot x ก็จะเป็นชิดส่วนด้วยข้ามครับ โดยค่าสำคัญสำคัญที่ต้องจำนะครับก็คือ sin 30 องศาจะเท่ากับ1ส่วน2 sin 45 จะเท่ากับ รูท2ส่วน2แล้ว sin 60 จะเท่ากับรูท3ส่วน2ทีนี้ sin 90 นะครับ ก็คือจะเหมือนกับเป็น2ส่วน2หรือก็คือเป็น1นั่นเองครับผม2ส่วน2จริงๆก็คือเหมือนกับเป็นรูท4ส่วน2นะครับ รูท4ส่วน2ที่พี่เขียนแบบนี้ก็เพื่อจะให้จำง่ายๆนั่นเองครับเพราะว่าจะเห็นเลยว่า30 45 60 90เนี่ยมันจะเป็น1เนี่ยจริงๆก็เขียนเป็นรูท1ได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันเรียงเพิ่มขึ้นจากรูท1รูท2รูท3รูท4นั่นเองครับ ส่วน cos เนี่ยก็จะตรงข้ามเลย โดย cos 0 cos 0เนี่ยเหมือนจะตรงข้ามกับไซน์90นั่นก็คือ cos 0องศาก็คือจะได้เหมือนเป็นรูท4ส่วน2หรือก็คือ1นั่นแหละครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็น cos 30 องศา cos 30 องศาเนี่ยก็จะเหมือนกับไซน์60 องศาคือเป็นรูท3ส่วน2แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเหมือนกันเลยครับผม ไล่ลงมาเรื่อยๆเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับมันจะเหมือนกับเป็นการสลับกันเลยรูท1ก็คือมีค่าเท่ากับ1นั่นแหละครับผมเขียนเพื่อให้จำง่ายๆนั่นเองครับ นี่จะเห็นเลยนะครับว่าค่าไซน์กับคอสเนี่ยจะเหมือนกับตรงข้ามกันเลยซึ่งทีนี้ค่า tan นะครับถ้าเกิดว่าขี้เกียจจะจำค่า tan เราก็สามารถจำได้ว่าถ้าเป็น tan x เนี่ยนี่นะครับถ้าเป็น tan x ก็จะเท่ากับ sin x ส่วนด้วย cos x นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็น tan 0องศาเนี่ยจะถ้าเป็น tan 0องศาก็คือ sin เนี่ย sin 0องศาจริงๆแล้วจะเป็นวงเล็บนะครับ sin 0ก็คือเท่ากับ0นั่นเองครับส่วน cos 90ก็คือตรงข้ามกับ sin 0องศา ก็คือจะเท่ากับ0ครับผม ซึ่ง tan 0เนี่ย sin 0องศาก็คือ0ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น0ส่วนอะไรก็ตามจริงๆเป็น0ส่วน1นะครับก็คือจะได้0ครับผม ทีนี้ tan 30องศาก็คือเหมือนกับเป็นรูท1ส่วน2มาหารกับรูท3ส่วน2ก็จะได้เป็น1ส่วนรูท3ครับผม แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยครับ tan 45องศาก็คือเท่ากับ1แทนนี้ tan 60องศาเนี่ยจะเหมือนกับตรงข้ามกับ tan 30ครับก็คือเป็นรูท3นั่นเอง ส่วน tan 90องศาทีนี้จะกลายเป็นหาค่าไม่ได้ครับเพราะว่า0เนี่ยไปอยู่ด้านล่าง ครับผม นี่คือค่าไซน์คอสที่ต้องจำหลักๆนะครับผมไซน์คอสแทน แล้วก็นี่คือการที่เราดูนะครับว่าไซน์เนี่ยคืออะไรข้ามส่วนฉากคอสชิดส่วนฉากแทนก็คือข้ามส่วนชิดโคเซกก็คือส่วนกลับของไซน์นั่นเองครับเซกก็คือส่วนกลับของคอสคอตก็คือส่วนกลับของแทนครับผม อย่างเช่นในโจทย์ข้อนี้ก็คือเป็นการใช้ค่าคอสแทนพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการให้เราหาด้านชิดแล้วเขาให้ด้านข้ามเรามาเราก็ต้องดูว่าข้ามส่วนชิดเนี่ยมีค่าเท่ากับแทน30องศาแทน30องศาก็คือ1ส่วนรูท3ก็คือ90ส่วน x แล้วก็คูณไขว้ก็ได้ค่า x ออกมานั่นเองครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมใครมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่